สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ฝนตกหนักครับ เมื่อคืนนี้ครับ วันนี้ ทีมงาน ต่างก็ ทุกทีมครับ ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ แต่ว่าทีมนี้ ยังทำงานครับวันนี้ เพราะว่าไม่ได้ใช้รถดัมนะครับ ไม่ได้ใช้รถ 10 ล้อครับผมทีมนี้ ตาขี้ตมลงไป โอ้ ตอไม้ครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับ เป็นร่องน้ำนะครับผม เมื่อ มีการไปกั้นน้ำไปกั้นห้วยนะกั้นเขื่อนทางโน้นนะครับน้ำมันก็เลย กลายเป็นเขื่อนนะครับ กลายเป็นเขื่อนขนาดย่อมนะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้น้ำมันก็เลย มาตามร่องน้ำพวกนี้มันก็มา ทำให้ต้นไม้พวกนี้ตายครับ อันนี้ น่าจะหลายสิบปีแล้วครับ ห้วยตรงนี้ครับผม ก็เลยมีโครงการให้มาลอกขึ้นนะครับ ให้เป็นอ่างที่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยกั้นนะครับ กั้นตรงนั้นครับเพราะว่าฝั่งโน้นน่าจะ งบประมาณปีหลังครับ เอาฝั่งหางก่อนครับ ฝั่งหาง ทางนี้เป็นหางเขื่อนนะครับ ดึกเอาดึกเอาครับพี่น้องคันใหญ่นี่ ดึกเอาดึกเอานำเอานำเอา รถใหญ่ๆเวลาทำงานเราจะรู้สึกว่า มัน คนขับเนี่ยสบายครับ คนขับสบาย แล้วเราจะรู้สึกว่าเรา รู้สึกว่าเฮาบ่ได้เขี่ยวมันครับพี่น้องเฮาบ่ได้เขี่ยวรถ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ทรมานรถครับ เพราะว่ารถมันตัวใหญ่แล้วมัน ถ้ารถตัวเล็กๆมาทำงานใหญ่ๆ เฮ็ดงานใหญ่ๆเฮ็ดงาน ดินแก่นๆแข็งๆเฮ็ดงาน นั่นน่ะ คิดนำบัดนี้ โอ้โหดูพี่ ยักษ์ขาว ตะกุยดุยดัน แต่รุ่นนี้ครับ เฮ็ดงานนี่ เต็ม คาราเบลครับ โอ้ รถคือสะอาดแท้วะ รถคือสะอาดแท้ เหมือนรถไม่ได้ลุยตมเลยอ่ะ ลุยไปไหนครับ ฟ้าฝนก็เริ่มจะตกหนักแล้วครับพี่น้อง ทุกมื้อนี้ ตกบ่อยขึ้นทุกวันครับ โทรไปถามทางฝั่งของเสี่ยแอลครับ ขอนแก่น เขาบอกว่าหยุด2 วันแล้วครับ หยุดงาน2 วันแล้วครับไม่ได้ทำงาน2 วันแล้วหยุด ฝนตกหนักครับ ไปไหนไม่รู้ครับ อาจจะพากันไล่เลนนะครับไล่ตมไล่เลนออก ขึ้นไปกอง ตากแดด เทคนิคการทำงานครับผมแต่ละที่ครับผมแต่ละเถ้าแก่ คนขับแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ว่าวางแผนการทำงานไว้ยังไงครับ ตามแผนก่อนครับเบื้องต้น ทำตามแผนที่วางมาครับ ทำไม่ได้ตามแผนก็ค่อยปรับแต่งกลยุทธ์ ไปเรื่อยๆครับ ทำงาน เกี่ยวกับรถแมคโครเนี่ย เบื้องต้นก็ต้องวางแผนที่ตัวเองจะ safe ที่สุดนะครับประหยัดที่สุด แล้วก็ได้งานเร็วที่สุดนะครับ การทำแบบไหนจะ safe ที่สุดประหยัดที่สุดก่อนนะครับ ถ้าหากว่าทำแบบที่ตัวเองได้ วางแผนเอาไว้ไม่ได้นะครับบางทีมันไม่ได้นะครับ ส่วนมาก หน้างานมันบ่พร้อมพี่น้องบ่พร้อมที่จะเฮ็ดไปตามแบบแผนที่ประหยัดได้ครับมันก็ต้อง แผนสำรองลงมาอีกครับ โอ้เมื่อกี้หลวมไปหน่อยครับ พี่ใหญ่ของเรา งานก็คืบหน้าไปเรื่อยๆอยู่นะครับที่นี่ คืบหน้าไปเรื่อยๆ แม้ว่าฝนจะตกลงมามันทำให้รถดำเนี่ยวิ่งไม่ได้ครับ ถ้ารถดำวิ่งได้ก็ ไม่นานครับเสร็จ ตรงนี้ครับเพราะว่า มัน น่าจะวิ่งง่ายอยู่ครับ รถแบคโฮตัก2ตัว ปล่อยน้ำไป แต่ละมื้อบ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายหม่องใดครับพี่น้อง มันไม่มีที่ถ่ายเยอะนะครับ เพราะว่า รถมันไม่ค่อยได้ทำงานครับทุกวันนี้ จุดที่ทำงานได้มันก็มีไม่กี่จุดนะครับ มาลุ้นมาเอาใจซอยแต่หม่องใดที่เพิ่นทำงานได้ล่ะครับ ช่วงนี้ เอ้ย เอาดินแห้งลงมายัดครับ เอาดินโคลนขึ้นไป พยายามเอาดินแห้งลงมายัด อีโม่ใหญ่ โอ้ ตักสะใจครับพี่น้อง บุ้งกี๋ใหญ่ อ่ะ ติดตามชมคลิปหลังครับ คลิปนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ